แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ตอนนี้กรมการข้าวส่งรายชื่อให้ทางธนาคารธกสดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้แล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินเริ่มจ่ายมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยกรมการข้าวได้มีการส่งรายชื่อให้กับธกสโอนเงินแล้ว ส่วนหลายจังหวัดหลายพื้นที่ได้รับเงินแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามรายละเอียดการจ่ายเงินจากธกสค่ะ ซึ่งรับสูงสุดถึง หกหมื่น บาทเลยนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมที่เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาแจ้งในส่วนของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ สิบห้า ไร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องชาวนาทุกๆท่านนะคะเกาะติดในส่วนของการจ่ายเงินจากธกสอย่างต่อเนื่องสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็ดำเนินการจ่ายเงินอุดหนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ กลุ่มผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งยังเหลือที่จะต้องจ่ายอีกนะคะกว่า เก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งจะมีการเร่งจ่ายให้ครบนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่ามีการจ่ายในเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กรมการข้าวได้ส่งรายชื่อของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมโครงการข้าวอินทรีย์นะคะ ส่งรายชื่อให้ทางธนาคารธกส แล้วก็มีการเริ่มทยอยโอนมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการก็ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานของข้าวอินทรีย์นะคะ ซึ่งจะได้รับเงินสูงสุดต่อเนื่อง สาม ปี เพื่อชดเชยรายได้ที่ลดลงจากการปรับเปลี่ยนสู่การผลิตแบบเกษตรอินทรีย์ โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็ดำเนินการจ่ายเงินอุดหนุนนะคะ แล้วก็ยังคงเหลือที่จะต้องจ่ายอีก ซึ่งล่าสุดค่ะ ในส่วนของการคาดการณ์แล้วก็ทางกรมการข้าวนะคะ ก็ได้มีการส่งรายชื่อให้ทางธนาคารธกส ถ้ามีการโอนเร็วที่สุดนะคะ คือมีการโอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วแหละ แต่ถ้าหากล่าช้านะคะ ก็น่าจะประมาณ สี่ ตุลาคมนี้ยังคงมีการโอนเงินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้รับคำยืนยันจากคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ที่ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องนะคะ บอกว่าตอนนี้ได้รับเงินโครงการข้าวอินทรีย์โอนตรงเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรแล้ว Esan Zap ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ แต่จะทุกจังหวัดหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะคะว่า จ่ายอย่างไรจ่ายแบบไหนตามตารางการจ่ายเงิน ส่วนชาวนาท่านใดนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการปลูกข้าวอินทรีย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการปีที่หนึ่ง หรือว่าเรียกว่า ที หนึ่ง เนี่ยแหละค่ะ จะได้รับไร่ละ สองพัน บาท ซึ่งสูงสุดไม่เกินครัวเรือนละ สิบห้า ไร่ ก็จะได้รับสูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะคะ ส่วนชาวนาที่อยู่ในกลุ่ม ที สอง นะคะ ก็จะได้รับ สามพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบห้า ไร่ ก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าในส่วนของ ที สาม ก็ไร่ละ สี่พัน สูงสุด สิบห้า ไร่ รับสูงสุดอยู่ที่ หกหมื่น บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของการโอนเงินในครั้งนี้นะคะ โอนมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ มีคุณผู้ชมทางบ้านก็ร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะคะว่าได้รับเงินแล้ว ส่วนชาวนาที่เข้าร่วมโครงการปลูกข้าวอินทรีย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องรอการโอนในงวดต่อไปค่ะคุณผู้ชม ทีนี้มีใครที่ได้รับเงินบ้างนะคะ จังหวัดสุรินทร์ได้รับแล้วครับ ขอบคุณมากครับแอดปทุมรัฐร้อยเอ็ดงวดที่สองได้รับแล้วครับร้อยเอ็ดได้รับแล้วค่ะ อุบลราชธานีเข้าแล้วขอบคุณมากๆ อำเภอศรีขอรภูมิ ที สาม ได้รับแล้วครับ ยโสธรเข้าแล้วครับร้อยเอ็ดเข้าแล้วครับ แต่จะเป็นการจ่ายเงินทั่วทุกภาคที่เป็นพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวอินทรีย์เข้าร่วมโครงการหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็เช็คการเข้าออกของเงินตลอดนะคะ จากทางธนาคารธกส ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ